สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งพชนนท์วันนี้เราจะมาทำ sky replacement กันนะครับ ก็เรามาดูกันเลยว่าสิ่งที่เราจะทำวันนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ ภาพต้นฉบับ footage ต้นฉบับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำกันคือเราจะเปลี่ยนท้องฟ้าเข้าไปใหม่นะครับ อ่าโอเค ตัว สำหรับ tutorial ตัวนี้เนี่ย จะเป็นการใช้ tracker เข้ามาร่วมด้วยนะครับผม เพื่อที่จะ track ท้องฟ้า ให้มันไปตามการเคลื่อนที่ของกล้องนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ โอเค ผมจะใช้ไฟล์นี้ในการทำงานนะครับ ก็เซตโปรเจกต์ให้เรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นเราจะมาทำการคีย์ท้องฟ้าออกกัน สิ่งที่เราจะทำเนี่ย มันจะเรียกถ้าเป็นใน After Effects เนี่ย จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า track matte นะครับผม โดยใน Nuke เนี่ย เราจะใช้ตัวที่ชื่อว่า node ที่ชื่อว่า keyer นะครับ เป็นตัวจัดการทำ track matte นะครับผม โอเค ให้เรากดแท็บนะครับ จากนั้นเรียก node keyer ขึ้นมา ทีเนี้ยผม ผมรู้แล้วว่าท้องฟ้าผมเนี่ย มันเป็น มันเป็นสีฟ้า มันออกเป็นโทนฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะเลือกตรงนี้เป็น blue keyer นะครับ โอเค จากนั้นเราจะมาทำการดึงค่าตรงนี้กัน อ่า ถ้ามองไม่เห็นเนี่ยให้กดตัว A ตัว A นะครับ เราจะไปที่ Alpha Mode นะครับ เพื่อมาดูกันนะครับ ให้ให้เราคีย์ให้ท้องฟ้าเนี่ยขาวทั้งหมด ในส่วนของวัตถุที่อยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยให้เป็นดำทั้งหมดนะครับ เพื่อเพื่อที่จะว่ามันจะเป็น track matte ที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราจะเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็มาปรับค่ากันดู โอเค ผมจะปรับประมาณ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ดึงตรงข้างบนขึ้นมา ให้ท้องฟ้าผมขาว ก็ ประมาณ ตรงนี้ โอเค โอเคในพอพอได้ผลลัพธ์ที่พอใจแล้วเนี่ย ผมจะสร้าง node premult ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะตัด เอามาเฉพาะแต่ alpha นะครับผม จะใส่ premult เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันยังกลับค่ากันอยู่นะครับ กลายเป็นว่ามันเอาเอ่อ object เราออก แต่ background ท้องฟ้าเรายังอยู่ วิธีการง่ายนะครับ ที่ node keyer ให้เราติ๊ก invert นะครับ เรียบร้อย เราก็จะตัดท้องฟ้าออกไปได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้น ผมจะเอาท้องฟ้าของผมเข้ามานะครับ ท้องฟ้า ท้องฟ้า ท้องฟ้าอยู่นี่ โอเค เมื่อได้ท้องฟ้าแล้วเนี่ย ผมจะ merge เข้ากับ background นะครับ วิธีการก็คือสร้าง merge node ขึ้นมา ท้องฟ้าผมจะต้องอยู่ข้างหลังตัว background ผม เพราะฉะนั้นท้องฟ้าผมต้องเป็น B อ่า อันนี้ก็เป็น A เรียบร้อย แต่ทีนี้เราจะเห็นความผิดปกตินะครับ คือ ไซส์มันถูกขยายใหญ่ขึ้น วิธีการง่ายๆเลย ให้เราใส่ reformat node นะครับ ให้กับตัวท้องฟ้า เพราะว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยนะครับ ตัว footage ท้องฟ้าของผมเนี่ย ขนาดมันคือ หนึ่งพันสองร้อยคูณเก้าร้อย ในขณะที่ ตัวโปรเจกต์ที่ผมทำงานเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เราจึงต้องต้องทำการ reformat size ให้มันเท่ากันนะครับผม โอเค จากนั้นเนี่ย จะเห็นว่า เรา เราต้องทำการ track เพื่อให้ท้องฟ้าเราเนี่ย ขยับ ตามที่กล้องมันขยับนะครับผม เพื่อให้ติดเข้ากับฉากนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ สร้าง tracker ขึ้นมา โอ้กดผิด tracker โอเค ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องต่อเข้านะครับ เราจะเอามา track เฉยๆ โอเค ผมจะ add track นะครับผม คลิกที่ผมจะ track ตรงนี้แล้วกัน อ่าโอเค แล้วก็ผมจะ track forward เรียบร้อยนะครับ พอ track เสร็จแล้ว ให้เรามากดที่ตรงนี้ ผมจะเลือกเป็น transform match move bake นะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการตัว track ของผมแล้ว ถ้าใครยังงงตรงนี้อยู่ให้กลับไปดู tutorial ทู ดี track ทู ดี tracking นะครับผม ก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ โอเค กลับมาที่ตรงนี้ พอเลือกเป็นอันนี้แล้วเนี่ย ให้เรากด create จากนั้นก็ลบ node tracker ไปได้เลยนะครับ จากนั้นผมจะเอานี้มาใส่ ทีนี้เราลองมาดูกัน ท้องฟ้าเราก็จะ track เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขยับตามตัวกล้องของเราแล้ว แต่ทีนี้เราจะเจอปัญหาคือมันไม่เต็มไม่เต็มเฟรมของเรานะครับ เราก็จะทำได้โดยการ เราจะใส่ transform node ระหว่างตรงนี้นะครับ คลิกที่ format ก่อน แล้วกดตัว T หนึ่งครั้ง เพื่อสร้าง transform node ขึ้นมา transform node เนี่ย ประโยชน์ของมันคือเอาไว้ move เคลื่อนที่ขยายหรือว่า rotate ทั่วๆไปนะครับ rotate ก็ให้เรามาคลิกที่ตรงแกนนี้ ก็จะสามารถ rotate ได้ ถ้าจะ move ก็เอาเมาส์มาไว้ตรงกลางวงกลมนะครับ ก็จะ move ถ้า scale ก็มาไว้ที่ริมวงกลมทั้งสี่ด้านได้นะครับ ด้านไหนก็ได้ แล้วก็ดึงขึ้นไป ผมจะดึงขึ้นมาให้เกินขอบ โอเค โอเค พอดึงมาเกินขอบแล้ว จะลองเพลย์ดูว่ามันมีตรงไหนมันหลุดอีกหรือเปล่า โอเค ถ้าไม่มีแล้ว เราก็จะทำการนะครับ ใส่ grain ให้กับภาพหน่อย อ่าใส่กับท้องฟ้านะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้ากับวิดีโอของเรานะครับ ที่มี grain โอเค ผมจะเลือก preset เป็นตัว Kodak ห้าสองหนึ่งแปด นะครับ เพราะว่ามี grain ต่ำที่สุดนะครับ ถ้าเราซูมมาดูเนี่ย จะเห็นว่าตัว footage ของเราเนี่ย grain ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ให้เรามาปรับตัวของเรา ตรง intensity ผมจะปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ละกัน โอเค ก็ใส่ไปทั้ง red green blue เลย โอเค ก็ลองเปรียบเทียบระหว่างมี grain กับไม่มี grain ดูนะครับ อันนี้ไม่มี อันนี้มี อันนี้ไม่มี อันนี้มี ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติขึ้น ครับ จากนั้นตัว bounding box เนี่ย ผมแนะนำว่าให้จัดการเอามันออกไปซะ คือนอกจากมันจะรกตาแล้วเนี่ย มันจะยังกินทรัพยากรเครื่องเราเพิ่มขึ้นด้วย ถึงจะไม่มากแต่ก็ออกเถอะครับ มันไม่มีอะไรมาก ไม่จะไม่ได้จำเป็นนะครับผม ก็ให้เรากดแท็บนะครับ สร้าง reformat node ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อย เราจะได้ท้องฟ้าที่ track replace แล้วก็ track ติดเข้ากับฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเพจดูกัน นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ sky replacement ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฉากที่ถ่ายมาด้วยนะครับว่ามีความยากง่ายประมาณไหนนะครับ อ่า อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ อย่างสมมุติมาดูที่พี่เมาส์ก่อน อย่างบางฉากเนี่ย ขอบเราอาจจะตัดมายังไม่ดีมากอะไรอย่างนี้ เราต้องการจะดันขอบเข้า หรือว่าจะดันออกเนี่ย สามารถทำได้นะครับ โดยการมาสร้าง node ที่ชื่อว่า erode นะครับ ต่อจาก keyer นะครับ กดแท็บนะครับ พิมพ์ erode อ่า มันจะมีให้เลือกหลายตัวนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น blur นะครับ โอเค ผมจะสามารถนะครับ ปรับไซส์ตรงนี้ได้นะครับ ว่าต้องการให้มันกินขอบมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า แล้วก็สามารถปรับค่าเบลอตรงนี้ได้นะครับ ว่าอยากให้มันเบลอขอบมากแค่ไหนนะครับ อ่า อย่างแต่อย่างในซีนนี้ขอบของเราเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ erode นะครับ เพราะมันกลืนกับฉากหลังดีอยู่แล้ว ครับผม ก็สำหรับ tutorial นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ อย่าลืมติดตามชม tutorial ตัวต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ